มีความกังวลใจก็เรื่องน้ำแข็งนี่แหละครับ ความสะอาดของน้ำแข็งนะฮะมันส่งผลต่อรสชาติน้ำมากครับ ต้นทุนน้ำแข็งตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยมันก็ไม่ถูกนะเนี่ยอะไรอย่างนี้ อีกแค่ 2 ปีนี้ผมก็ซื้อเครื่องได้แล้วครับ ประมาณปีครึ่งเนี่ยฮะ ผมชื่อพุทธิพงษ์แย้มชุตินะครับ เป็นเจ้าของร้าน Chongkho คาเฟ่อยู่ในมหาวิทยาลัยธนบุรีครับ มีความกังวลใจก็เรื่องน้ำแข็งนี่แหละครับ ความสะอาดของน้ำแข็งนะฮะมันส่งผลต่อรสชาติน้ำมากครับ รสชาติมันค่อนข้างไม่ค่อยคลีนฮะน้ำแข็งที่รับมาจากทางร้าน ผมก็เลยตัดสินใจเลือกซื้อเครื่อง รู้สึกว่าเวลาทานรสชาติมันจะแบบคลีนกว่าฮะน้ำแข็งมันจะละลายช้ากว่าอะไรอย่างเงี้ยครับวันธรรมดาตกประมาณ 4 กระสอบครับ อย่างวันอาทิตย์นี่ก็ประมาณเกือบ 10 กระสอบนะครับ น้ำแข็งไม่สะอาดเนี่ยเจอเลยครับ <laughs> ส่งผลต่อรสชาติมากครับ แม้กระทั่งการละลายช้าที่ผมสั่งน้ำแข็งหลอดมาเนี่ยมันก็แบบทำให้รสชาติเปลี่ยนไปเลยครับ แล้วน้ำแข็งทำเองมันค่อนข้างคลีนกว่านะครับกลิ่นคลอรีนก็พบเหมือนกันนะครับ ต้นทุนเนี่ยแหละครับ <laughs> อีกแค่ 2 ปีนี้ผมก็ซื้อเครื่องได้แล้วครับ ประมาณปีครึ่งเนี่ยฮะต้นทุนน้ำแข็งตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยมันแบบเอ้ยมันก็ไม่ถูกนะเนี่ยอะไรอย่างงี้ผมก็เลยเลือกใช้เครื่องทำน้ำแข็งเองดีกว่าเซลล์ก็ดีนะครับ ติดต่อมาเลยผมทักไปวันแรกเซลล์ก็จะมาหาที่ร้านเลยครับแล้วมาลองก็คือผมก็คิดว่าแบบเอ้ยก้อนใหญ่ไปแล้วแบบมันจะมีปัญหาต่อเครื่องปั่นไหมลองมาเทียบปั่นกันดูแล้วมันก็แทบไม่ต่างกันเลย แล้วปั่น smooth กว่าด้วย เวลาดื่มใส่เครื่องดื่มปุ๊บมันค่อนข้างจะ smooth กว่าน้ำแข็งหลอดที่ผมใช้ฮะลองเปรียบเทียบครับแบรนด์ดูน่าเชื่อถือกว่า ผมก็เลยเลือกใช้อย่างเจ้าอื่นนี่ผมมันดูแบบไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ฮะฝากด้วยนะครับ ร้าน Chongkho คาเฟ่ครับอยู่ในมหาวิทยาลัยธนบุรีครับจะเปิดสาขา 2 ฝั่งตึกบัญชีแล้วก็ดิจิตอลมีเดียทางร้านเนี่ยครับก็จะเอาเครื่องน้ำแข็งของ Alpine มาลงอีกหนึ่งเครื่องฝากด้วยครับ